เรียนอาจารย์ดรยงยุทธ รัชตเวชกุล และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ โครงการพัฒนาระบบบัญชีโดยใช้ UiPath ค่ะ สำหรับบทนำนะคะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีด้านระบบอัตโนมัติ ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำงานด้านบัญชี โดยเฉพาะโปรแกรม UiPath ที่ช่วยให้สามารถดำเนินกระบวนการทางบัญชีได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง และลดความผิดพลาดจากการทำงานด้วยมือ โครงการนี้จึงมุ่งเน้นการนำ UiPath มาประยุกต์ใช้ในระบบบัญชี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดภาระงานซ้ำซ้อน และสนับสนุนการทำงานของนักบัญชี ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับยุคดิจิทัลค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบบัญชีให้สามารถทำงานแบบอัตโนมัติด้วยโปรแกรม UiPath สอง เพื่อลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อนและลดข้อผิดพลาดในการบันทึกบัญชี สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความรวดเร็ว และความถูกต้องของข้อมูลทางการบัญชีค่ะ
ขอบเขตการดำเนินงาน หนึ่ง โครงการพัฒนาระบบอัตโนมัติของ UiPath เข้ากับโปรแกรมบัญชี Express ศึกษาและวิเคราะห์ขั้นตอนการทำงานเดิมในระบบ Express ออกแบบ Workflow ด้วย UiPath เพื่อทำงานอัตโนมัติ เช่น การบันทึก สอง ข้อมูลและจัดทำรายงาน พัฒนาและเชื่อมต่อบอทให้ทำงานร่วมกับโปรแกรม Express ได้อย่างถูกต้อง ทดสอบและประเมินผลการทำงานของระบบอัตโนมัติ จัดทำคู่มือและอบรมผู้ใช้งานให้สามารถใช้งานได้จริง
ข้อมูลกิจการ บริษัท บิวตี้ควีน จำกัด ที่อยู่ สามศูนย์สอง ถนนศูนย์ราชการ ตำบลโนนศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ สี่ศูนย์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  ประเภทธุรกิจ เป็นค้าส่งเครื่องสำอาง รูปแบบธุรกิจ เป็นบริษัทจำกัด เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองสี่ ห้าสามแปด หนึ่งสี่เก้าเจ็ด ลักษณะธุรกิจ ขายและจำหน่ายเครื่องสำอางค่ะ
ค่ะจากภาพนะคะ เมื่อเกิดการขายรับใบสั่งซื้อจากลูกค้า จะได้ข้อมูลใบรับคำสั่งซื้อมาทำการตรวจสอบยืนยันยอด ต่อมาพนักงานตรวจสอบเอกสารกับข้อมูลสินค้าคงเหลือในระบบรายงาน และจัดการจัดเก็บรายละเอียดสินค้าเรียงตามตัวอักษร ส่วนใบสั่งซื้อและใบรับคำสั่งซื้อจะนำไปจัดเก็บเอกสารในระบบขาย ระบบขายจะออกใบสั่งขายข้อมูลส่งไปยังใบเบิกสินค้า พนักงานบันทึกข้อมูลในระบบขาย จัดพิมพ์ใบสั่งขายพร้อมจัดทำใบเบิกสินค้ากรณีลูกค้ารายใหม่หรือสินค้าใหม่ พนักงานจะต้องบันทึกแฟ้มข้อมูลหลักค่ะ แผนกสินเชื่อ แผนกขายจัดทำใบสั่งขาย ใบเบิกสินค้า ตรวจสอบยันยอดกับทะเบียนประวัติลูกหนี้ และทำการตรวจสอบเอกสารกับวงเงินสินเชื่อ ในทะเบียนประวัติลูกหนี้ จากนั้นใบสั่งขายและใบเบิกสินค้า จะเดินทางไปยังแผนกคลังสินค้า ตรวจสอบยันยอดกับรายงานสินค้าคงเหลือ และจัดเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวสินค้า ต่อมาแผนกคลัง สินค้าทำการตรวจสอบรายการพร้อมบันทึกบัตรประจำตัวสินค้า จากนั้นใบเบิกสินค้าจะจัดเก็บเอกสารเรียงตามเลขที่ ใบสั่งขายจะไปยังแผนกขายค่ะ ค่ะ ภาพที่สองนะคะ แผนกขาย แผนกคลังสินค้าส่งใบสั่งขาย ตรวจสอบยืนยันยอดกับใบสั่งซื้อจากลูกค้าและใบรับคำสั่งซื้อจากแฟ้มชั่วคราว จัดเราจะจัดเตรียมเอกสารในระบบขาย และไปยังใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษี จากนั้นพนักงานตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องบันทึกข้อมูล และใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีจะส่งไปยังลูกค้า แผนกบัญชีเก็บเรียงตามเลขที่ และไปตรวจสอบยันยอดกับระบบรายงาน ระบบรายงานจะส่งเข้าไปยังรายงานการขายสินค้าประจำวัน ทุกสิ้นวันรายงานการขายสินค้าประจำวันจะเก็บเอกสารเรียงตามวันที่ค่ะ ใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีจะจะส่งไปยังแผนกสินเชื่อต่อไปค่ะ แผนกสินเชื่อ ใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีจากแผนกขาย จัดเตรียมเอกสารทะเบียนประวัติลูกหนี้และใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษี จะจัดเรียงตามเลขที่และส่งไปยังแผนกบัญชีในต่อไปค่ะ ค่ะ แผนกบัญชี ใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีที่ได้จากแผนกสินเชื่อ ทำการตรวจสอบยันยอดกับใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีที่ได้จากแผนกขายค่ะ และนำไปตรวจสอบยันยอดกับระบบบัญชี ระบบบัญชีจะส่งไปยังใบสำคัญขาย จากนั้นพนักงานทำการตรวจสอบเอกสารทั้งหมด ใบสำคัญขายและใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีจะส่งไปตรวจสอบยันยอดกับระบบรายงาน ระบบรายงานไปยังรายงานสินค้าคงเหลือและรายงานทางการเงิน ส่งไปยังรายงานภาษีขาย จากนั้นทุกสิ้นเดือนพนักงานจัดพิมพ์รายงานที่เกี่ยวข้องจากระบบรายงาน จะได้รายงานทางการเงินส่งไปยังผู้บริหาร รายงานสินค้าคงเหลือส่งไปยังแผนกคลังสินค้า รายงานภาษีขายและใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีไปยังแฟ้มเอกสารจัดเรียงตามวันที่ รายงานทางการเงินจะเรียงตามวันที่ ใบสำคัญขายและใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษีเรียงตามเลขที่ค่ะ รายการบันทึกบัญชีจะเป็นดังนี้ค่ะ เดบิตลูกหนี้การค้า เครดิตรายได้จากการขายเชื่อ และภาษีขายค่ะ
Flowchart ของโครงการพัฒนาระบบอัตโนมัติ UiPath ซึ่งจะช่วยลดขั้นตอนการทำงานซ้ำซ้อน และเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานของทางบัญชีครับ เริ่มจาก สาม กระบวนการแรก หนึ่ง กระบวนการเปิดบริษัท ระบบจะตรวจสอบข้อมูล Username และ Password จากนั้นสร้างบริษัทใหม่ และกำหนดรหัสบัญชีให้อัตโนมัติ สอง กระบวนการออกใบสั่งขาย ระบบจะช่วยกันกรอกข้อมูลลูกค้าและสินค้า รวมถึงบันทึกใบสั่งขายให้อัตโนมัติ สาม กระบวนการขายเชื่อ จะตรวจสอบยอดขายคงค้างก่อนทำการบันทึก เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการขาย ต่อมาอีก สาม กระบวนการ สี่ การออกใบวางบิล UiPath จะดึงข้อมูลจากใบสั่งขายมาสร้างใบวางบิล และตรวจสอบความถูกต้องก่อนบันทึก ห้า การรับชำระหนี้ ระบบจะดึงข้อมูลใบวางบิลและใบเสร็จรับเงิน พร้อมตรวจสอบยอดชำระก่อนบันทึกข้อมูล และสุดท้าย หก กระบวนการรับเงินมัดจำที่ UiPath จะช่วยกรอกข้อมูลลูกค้า ใบเสร็จ และยอดเงิน พร้อมตรวจสอบความถูกต้องก่อนบันทึกเช่นกันครับ ทั้งหมดนี้การใช้ UiPath เพื่อให้การทำงานด้านบัญชีมีความถูกต้องและอัตโนมัติครับ
เริ่มต้นจาก Main Sequence นะคะ เราจะลากคำสั่ง Use Application มาก่อนค่ะ เพื่อเปิดโปรแกรม Express นะคะ จากนั้นกำหนดตำแหน่งหน้าจอของโปรแกรมให้ชัดค่ะ และลากดูเข้ามาไว้ข้างใน ดูทำหน้าที่เป็นกรอบหลักของงาน เป็นลำดับที่รวมทุกคำสั่งไว้ให้บอททำตามจากบนลงล่างค่ะ ต่อมาในขั้นตอนเปิดบริษัทนะคะ เราจะใช้คำสั่ง Type Intro นะคะ เพื่อให้บอทพิมพ์รหัสผู้ใช้ เช่น บิตเก้าลงในช่องรหัสผู้ใช้ จากนั้นใช้คำสั่งคลิกเพื่อให้บอทกดปุ่มโอเค เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ พอเข้าระบบแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำใบสั่งขาย ในส่วนนี้จะเริ่มด้วยดูเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจัดลำดับขั้นตอนทั้งหมด จากนั้นใช้คำสั่ง use Excel file นะคะ เพื่อเปิดไฟล์ Excel ที่เก็บข้อมูลลูกค้า สินค้า และรายการขาย คำสั่งนี้จะช่วยให้บอทอ่านข้อมูลได้โดยไม่ต้องเปิดไฟล์ Excel จริงๆ ขึ้นมาค่ะ เมื่อได้ข้อมูลแล้วนะคะ เราจะใช้ for each Excel row ให้บอทวนอ่านข้อมูลในตาราง Excel ทีละแถวค่ะ เช่น ชื่อสินค้า จำนวน และราคาในแต่ละรอบของลูปนี้ บอทจะทำชุดคำสั่งต่อไปในโปรแกรม Express เริ่มจาก Use Application นะคะ เพื่อบอกให้ UiPath ทำงานในหน้าจอ Express จากนั้นใช้คลิกเพื่อให้บอทกดเปิดเมนูใบสั่งขาย และต่อด้วย Type Intro นะคะ เพื่อพิมพ์ข้อมูลจาก Excel ลงในฟอร์มของโปรแกรม เช่น ชื่อสินค้า ราคาต่อหน่วย และจำนวนขาย ทำแบบนี้ซ้ำทุกแถวนะคะ จนครบทุกข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ค่ะ พอเข้าต่อมาเป็นการขายเชื่อนะคะ ให้เข้าไปที่เมนูหลักขายแล้วเลือกขายเชื่อ ในหน้าขายเชื่อจะใช้สำหรับบันทึกการขายสินค้าหรือบริการที่ยังไม่ได้รับเงินสดทันทีค่ะ เป็นการขายแบบให้เครดิตกับลูกค้า กรอกข้อมูลให้ครบ เช่น วันที่ขาย รหัสลูกค้า หรือชื่อบริษัทลูกค้า รายการสินค้า จำนวน และราคาต่อหน่วย เงื่อนไขการชำระเงิน เช่น เครดิต สามสิบ วัน เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จนะคะ ให้กดบันทึกค่ะ ระบบจะทำการบันทึกยอดขายเข้าสู่บัญชี รายได้จากการขาย และบันทึกยอดค้างชำระของลูกค้าเข้าสู่บัญชีลูกหนี้โดยอัตโนมัติค่ะ ต่อไปคือใบวางบิลนะคะ เริ่มด้วย Use Application ค่ะ เพื่อเปิดหน้าจอใบวางบิล ใน Express นะคะ ใช้ Do ครอบขั้นตอนทั้งหมด จากนั้นใช้คลิกเพื่อให้บอทกดเข้าเมนูใบวางบิล และใช้ Type Into นะคะ เพื่อพิมพ์ข้อมูลต่างๆ เช่น เลขที่เอกสาร วันที่ และจำนวนเงิน ส่วนนี้นะคะไม่ต้องใช้คำสั่ง Excel ค่ะ เพราะข้อมูลกรอกตรงจากระบบ หรือค่าที่เรากำหนดเองค่ะ ต่อมานะคะคือการรับชำระหนี้ค่ะ เราจะใช้คำสั่งเดิมเลยนะคะ นั่นก็คือ use application เพื่อเข้าเมนูรับชำระหนี้ ใช้ Do เพื่อจัดลำดับงาน คลิกที่เมนูรับเงิน และเลือกรายการรับชำระหนี้ค่ะ เพื่อเลือกช่องลูกค้าหรือปุ่มเพิ่มรายการ แล้ว Type Into เพื่อพิมพ์จำนวนเงิน วันที่ หรือวิธีการรับชำระหนี้ เช่น เงินสดหรือเงินโอน ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ Excel เช่นกันค่ะ เพราะข้อมูลมาจากหน้าระบบโดยตรงค่ะ สุดท้ายนะคะคือการรับเงินมัดจำค่ะ ใช้ Use Application นะคะ เพื่อเปิดเมนูรับเงินมัดจำภายในใส่ Do เพื่อจัดลำดับคำสั่ง ใช้คลิกนะคะ เพื่อเลือกช่องที่ต้องกรอกและ Type Into เพื่อให้บอทพิมพ์ข้อมูลลูกค้าจำนวนเงินมัดจำหรือวันที่รับเหมือนเดิมค่ะ ไม่มี Use Excel File นะคะ เพราะเรากรอกข้อมูลโดยตรงค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ